เชิงรูปการบริการวิชาการแก่สังคมในชื่อ1หลักสูตร1ชุมชนโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างอาคารดินอบสมุนไพรเพื่อความยั่งยืนของชุมชนบ้านท่าขอนยางของสาขาวิศวกรรมชีวภาพคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็เป็นอีกหนึ่งในกระบวนการขับเคลื่อนทั้งปวงภายใต้แนวคิดเรียนรู้คู่บริการ การถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างอาคารดินอบสมุนไพรเพื่อความยั่งยืนของชุมชนบ้านท่าขนยางไม่ใช่แค่เพียงการบริการวิชาการแก่สังคมเท่านั้นแต่ยังบูรณาการการเรียนรู้ครบ4มิติตามภารกิจของมหาวิทยาลัยหรือ 4-in 1ที่ประกอบด้วยการเรียนการสอนการวิจัยการบริการวิชาการและการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมในมิติของการเรียนการสอนนั้น โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างอาคารดินอบสมุนไพรได้กลายเป็นพื้นฐานของการเสริมสร้างทังากษะการเรียนรู้แก่นิสิตเน้นนิสิตเป็นศูนย์กลางใช้กิจกรรมเป็นฐานการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างนิสิตกับชาวบ้านโดยอาจารย์ผู้สอนทำหน้าที่เป็นเสมือนโค้ชที่คอยทำหน้าที่ให้คำปรึกษาหรือแม้แต่ร่วมเรียนรู้ไปกับนิสิตและชาวบ้านทั้งกระบวนการสร้างบ้านดิน การจัดทำคู่มือเกี่ยวกับการใช้หม้อไอน้ำเทคนิคการนึ่งและต้มสมุนไพรรวมถึงกลวิธีใช้สมุนไพรแห้งเพื่อเข้าสู่กระบวนการอบด้วยหม้อไอน้ำผสมประสานกับงานวิจัยสู่ชุมชนในเรื่องบ้านดินรักโลก เช่นเดียวกันกับมิติของการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมทั้งอาจารย์และนิสิตยังจัดให้มีเวทีการเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ชุมชนควบคู่กันไปอาทิการฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิน่นตำนานชาติพันธุ์ไทยย่อผู้อพยพเคลื่อนถิน่นมาจากอีกฝั่งฟ้าของแม่น้ำโขงตำนานจระเข้อันเลื่องชื่อสู่การร่วมจารึกภาพจระเข้ประทับไว้ในบ้านดินอบสมุนไพร จระเข้ตัวนี้เป็นจะเข้ที่ไม่ใช่ประเคศดูร้ายนะครับเป็นจะเข้ที่คุ้นเคยกับเจ้าของกับผู้เลี้ยงดูนะครับได้รับการดูแลนะครับจะเข้ตัวนี้นะครับเป็นจะเข้เพศผู้ตัวใหญ่สามารถลงไปเล่นน้ําในลูกเจ้วเมืองสามารถขึ้นไปนั่งหลังได้ด้วยเหตุนี้จึงอาจกล่าวได้ว่า โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างอาคารดินอบสมุนไพรเพื่อความยั่งยืนของชุมชนบ้านท่าขอนยางซึ่งขับเคลื่อนโดยสาขาวิศวกรรมชีวภาพคณะวิศวกรรมศาสตร์จึงได้เป็นภาพสะท้อนของการเรียนรู้ในมิติของ FO- n n ออย่างน่าสนใจเพราะนิสิตที่เข้าร่วมกระบ,บวนการดังกล่าวไม่จำกัดอยู่แต่เฉพาะกลุ่มที่เรียนเท่านั้นหากแต่ยังครอบคลุมนิสิตในกลุ่มคณะกรรมการสมมสอนนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ ก็พน่งก,กําลังจิตอาสาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ในครั้งนี้เสมือนการตอกย้ำอย่างหนักแน่นถึงวาทกรรมอันเป็นอัตลักษณ์นิสิตว่าเป็นผู้ช่วยเหลือสังคมและชุมชนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำโครงสร้างบ้านดินนะครับก็คือในส่วนของพวกผมก็คือเรียนเอกอโยธาน,นะครับก็ได้ทําในส่วนของเกี่ยวกับบ้านดินทําส่วนผสมเกี่ยวกับ อ่าอิดดินนะครับเพื่อทําเป็นบ้านดินขึ้นมานะโครงการบ้านดินนี้คือเราร่วมกับอาจารย์ทํามานานแล้วนะครับก็คือในในมหาลัยก็มีอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็อยู่หลังคณะก็มีครับสองหลังแล้วก็ก็มาทําเป็นโครงการให้กับหมู่บ้านนะครับของบ้านทา่าพยางก็คือมาทําบ้านหลังประหยัดพลังงานแล้วก็บ้านดินอบสมุนไพรครับมีความภูมิใจมากเลยที่คณะวิศวกรรมอะไรนี้เข้ามาทําให้มีส่วนร่วมกับ ทางวัดและก็ชุมชนอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเข้ามาร่วมโดยตลอดค่ะที่มาทําให้ตรงนี้ก็คิดว่าดีที่สุดแล้วค่ะแต่ก็อยากให้มีมีต่อไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะและนี่คือบทสรุปอันเป็นความสําเร็จเล็กๆของการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งหลักสูตรหนึ่งชุมชนที่เป็นรูปธรรมและมีพลังคงเหลือแต่การพิสูจน์ว่าถัดจากนี้ไปชุมชนหรือแม้แต่มหาวิทยาลัย จะยังคงร่วมกันสารต่อภารกิจเหล่านี้สู่ความเข้มแข็งและยั่งยืนได้เพียงใดพระหุนังปันทิโตชีเวผู้มีปัญญาพึงเป็นอยู่เพื่อมาหาชน